ออกมาอีกแล้วนะคะ โอ้รุ่นหน้าแว่น6 นิ้ว 3 ลูกกลิ้งนะคะ โอ้สวยสวยงามผิวเนียนมากเลยดูดูดู ดู ออกเร็วมากเลยโอ้โห โอ้โห สวยมาก เอ๊ะ โอ้ นี่โอ้ออกเยอะจริง 3 ลูกกลิ้งนะคะลูกค้าหน้าแว่น6 นิ้วรู6 มิล ตอนนี้อัดอยู่หน้าคอกวัวเลยนะคะอัดมูลสัตว์ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะคะ โอ้ โอ้โหโอ้โห เออ นี่ไงนะคะเป็น3ลูกกลิ้งนะคะลูกค้าเม็ดสวยมาก1กรวยเสร็จแล้ว
ว่าปันวะพวกเด็กๆเนี่ย
คุณแม่มีรำหยาบไหมครับ ผมจะล้างรูไว้ให้สะอาด
ไม่มีมีลำ